ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปนะครับนิยายปี สอง เล่มที่ สาม นะครับของ Youkoso นะครับ ในบทนำของเล่มนี้นะครับนานาเสะจะคอยพูดถึงใครคนหนึ่งนะที่คอยช่วยดูแลและเยียวยาจิตใจของเธอ แต่เป็นเพราะไอโนโคจิเนี่ยจึงทำให้คนนั้นเนี่ยต้องหายไป ดังนั้นนานาเสะจึงตัดสินใจที่จะจัดการกับไอโนโคจิเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น และไม่ต้องให้ใครเนี่ยต้องเป็นเหยื่อสังเวยอีกต่อไป วันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม เรือสุดหรูของนักเรียนได้เดินทางมาถึงยังเกาะร้างแล้ว ไอโนโคจิได้ออกมาคุยกับฮิราตะเรื่องความโหดร้ายในการอาศัยอยู่บนเกาะทั้งสองสัปดาห์ ฮิราตะบอกว่าเขาเนี่ยจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เสียใจที่หลัง ถึงแม้จะต้องมีใครออกจากโรงเรียนก็ตาม ย้อนกลับไปวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมนะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที เคและไอโนโคจิได้นัดกันที่ด่านฟ้าของเรือ โดยเครู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆ เนื่องจากนะครับปีก่อนเนี่ยเคเอาแต่เล่นกับเพื่อนในเรือ ก็เลยไม่ได้ออกมาดูวิวเลย แล้วก็เนื่องจากนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนคนอื่นเนี่ยกำลังทานอาหารกลางวัน จึงไม่ค่อยมีคนอื่นนะมาขวางเท่าไหร่ เคบ่นเรื่องที่ความรู้สึกนะครับการเป็นคนรักระหว่างเธอกับไอโนโคจิเนี่ยมันดูจะยังไม่เหมือนจริงเท่าไหร่ จากนั้นนะครับทั้งสองคนก็แยกจากกันนะพอถึงเวลาไปทานอาหารกลางวันและรับฟังบรรยายกฎการสอบ โดยกฎของการสอบจะมีสองอย่าง คือมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งเป้าหมายตามที่กำหนด และทำข้อสอบตามโจทย์ที่ได้รับ โดยการไปถึงตำแหน่งเป้าหมายนั้น จะได้รับคะแนนพิเศษสำหรับกลุ่มที่ไปถึงก่อนสามอันดับแรก แต่คะแนนพิเศษที่ว่านี้จะได้รับต่อเมื่อทั้งกลุ่มเนี่ยมากันครบจนหมดนะครับ และหากดวงดีไปอยู่ในตำแหน่งเป้าหมายก่อนจะเริ่มทำการประกาศตำแหน่ง ก็จะไม่ได้รับคะแนนพิเศษ ส่วนทำข้อสอบนั้นจะมีข้อสอบวิชาการ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอื่นๆที่ว่านั้นนะครับได้แก่การตกปลาหรือโจทย์คำถามเฉพาะทางมากๆ โดยกฎที่สำคัญที่สุดในการสอบครั้งนี้คือ หากสมาชิกในทีมต้องออกจากการสอบหมดทั้งกลุ่ม คะแนนทั้งหมดที่ได้มาจะถูกลบทิ้งไป ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเหลือสมาชิกอยู่อย่างน้อยหนึ่งคน โดยในระหว่างการสอบนั้นนักเรียนทุกคนจะต้องใส่นาฬิกาข้อมือ ซึ่งมีฟังก์ชันตรวจเช็คนะครับความดันและหัวใจ ซึ่งหากสภาพร่างกายตกอยู่ในอันตรายเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือน และต้องรีบเข้ามาตรวจร่างกาย แต่ถ้าหากไม่สามารถมาตรวจร่างกายได้นะครับ เมื่ออยู่ในสถานะได้รับบาดเจ็บ ก็จะมีอาจารย์และทีมกู้ภัยรีบไปช่วยเหลือในทันที หากตั้งใจถอดนาฬิกาออกหรือทำการโกง โดยให้นักเรียนเนี่ยคนอื่นนะครับนำนาฬิกาไปใช้แทน ก็จะถูกไล่ออกทันที และในการสอบพิเศษครั้งนี้ ได้มีการยอมรับให้นักเรียนแต่ละกลุ่มสามารถต่อสู้ปะทะกันได้ระดับหนึ่ง แต่ถึงแบบนั้นการกระทำผิดร้ายแรงเช่น การฆาตกรรม การข่มขืนไม่สามารถทำได้ ซึ่งหากมีเรื่องพวกนั้นเกิดขึ้นนะครับ จะถูกแจ้งตำรวจ และไล่ออกจากโรงเรียนทันที ต่อมาคือเรื่องการนอนในเต็นท์ มีการห้ามนักเรียนชายและหญิงเนี่ยนอนร่วมเต็นท์กันในระหว่างการสอบอย่างเด็ดขาด ต่อมาเรื่องการรวมกลุ่มใหญ่ ซึ่งการรวมกลุ่มกับนักเรียนกลุ่มอื่นนั้น จะทำให้คะแนนของกลุ่มนับที่มากกว่าเนี่ยถูกเฉลี่ยให้ลดลงมา ดังนั้นนักเรียนที่สอบแบบโซโล่ถึงเสียเปรียบมาก เพราะหากไปรวมกลุ่มนะครับก็จะพาโดนดึงคะแนนลงมาด้วย นอกจากนี้จะมีการเปิดขายอาหารสำเร็จรูปและอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตให้ เริ่มมาจะมีแต้มให้คนละ ห้าพัน ซึ่งหากไม่ใช้ก็สามารถเก็บเอาไว้ซื้อของระหว่างที่กำลังสอบได้ แต่ราคาจะแพงขึ้นสองเท่า โดยสถานที่เปิดขายนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ท่าเรือนั่นเอง ซึ่งที่นั่นนะครับจะมีห้องน้ำให้ใช้งานและยังสามารถดื่มน้ำได้ แต่น้ำดื่มที่จุดเริ่มต้นนั้นจะไม่สามารถกรอกใส่ขวดไปได้นะครับ ดังนั้นจึงต้องกินให้คุ้มก่อนเดินทาง นอกจากห้องน้ำแล้วยังมีอุปกรณ์และของใช้จำเป็นอีกหลายอย่างที่ให้บริการนักเรียนแบบฟรีๆ เช่นผ้าอนามัย ยา ต่อมาจะเป็นการแจกแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันสำหรับใช้งานหลายอย่าง และสามารถชาร์จแบตได้หลายที่ แท็บเล็ตนั้นจำเป็นในการสอบ ซึ่งหากเสียก็สามารถนำมาซ่อมที่จุดเริ่มต้นได้ ในแท็บเล็ตจะมีการแสดงแผนที่และตำแหน่งปัจจุบันของตัวเอง และยังมีบอกคะแนนอีกด้วย สามารถดูคะแนนอันดับกลุ่มของนักเรียนที่มีแต้มสูงสุด สิบ อันดับแรก และต่ำสุด สิบ อันดับได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ขึ้นไป สามารถดูตำแหน่งที่อยู่ของนักเรียนทุกคนในแผนที่ตั้งแต่วันที่ หก เสียหนึ่งแต้มนะครับ ค่าดู อาโนโคจินะครับซื้อเต็นท์น้ำสองลิตร น้ำขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร สามขวด อาหารสองนะครับ หม้อ ไฟฉาย ไฟแช็ก ถ้วยกระดาษ ใช้แต้มไปทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยหกสิบ แต้ม และไม่เหลือสำหรับใช้งานต่อไปในเกาะร้างอีก จุดเริ่มต้นของนักเรียนทุกคนคือ ดี เก้า นะครับ ตรงท่าเรือนะครับ โดยนักเรียนปีหนึ่งจะได้ลงไปที่เกาะก่อน ไล่จากห้อง A ไปจนถึงห้อง D เป็นอันดับสุดท้าย ตัวเลขกับลูกศรในภาพนะครับ คือทิศทางการเดินใน เจ็ด วันนะครับของไอโนโคจิ โฮริกิตะมาทักทายไอโนโคจิก่อนจะออกเดินทางไป ซึ่งก็โดนแซวว่าอย่าป่วยอีกซะละโดยเป้าหมายแรกของโฮริกิตะคือ เอฟ เก้า ส่วนเป้าหมายแรกของไอโนโคจิคือ ดี เจ็ด ระหว่างนั้นโคเอนจิเดินผ่านมานะครับ มันก็แลดูชิวๆตามประสานะครับ ด้านทีมของอิชิสกิกับอิบุกิเนี่ยส่งเสียงดังขึ้นมา โดยอิชิสกิพยายามเร่งไปยังเป้าหมาย แต่โดนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเบรกซะก่อนว่าเสียแรงเปล่า นั่นก็เพราะว่าเด็กปีหนึ่งเนี่ยได้เริ่มทางไปทางนั้นก่อนแล้ว ฉะนั้นเก็บคะแนนพิเศษไม่ทันหรอก และถึงแม้นะครับนักเรียนปีสองนะครับทุกคนจะทยอยลงเกาะกันไปหมดแล้ว แต่ไอโนโคจิเนี่ยกลับยังไม่ออกเดินทาง และมองหานางุโมะทั้งๆที่นักเรียนปีสามห้อง B และห้อง C เนี่ยเริ่มออกเดินทางกันไปแล้ว แต่ไอโนโคจิก็ไม่เห็นเงานางุโมะเลย วันที่หนึ่งเป้าหมายแรก เวลา เก้านาฬิกา คือ ดี เจ็ด นะครับ เจอรุ่นพี่ปีสามคิริวเอ็นคุยกันนิดหน่อยแล้วก็ถูกชวนให้ไปด้วย แต่ปฏิเสธไป เดินไปยัง ดี แปด พบเข้ากับกลุ่มของอากิโตะ ไอริ ฮารุกะ เดินไปถึง ดี เจ็ด นะครับ ได้อีกหนึ่งแต้ม เจอน้องปีหนึ่งนานาเซะโดยบังเอิญ และได้รู้ว่าโฮเซนกับอิจิกะไม่ร่วมทางในการสอบ ไปที่ ซี หก เพื่อเข้าร่วมแข่งขันนะครับ พลังบีบมือ และเจอซูโดในการแข่งขันด้วย แต่ได้รับแจ้งจากอาจารย์โฮชิโนมิยะนะครับ อาจารย์ห้องของอิจิโนเซะว่าเขามาสายไปห้านาที ไอโนโคจิกำลังจะจากไป แต่ถูกอาจารย์หยุดไว้ และชักชวนให้ไอโนโคจิเนี่ยย้ายมาห้องของเธอ แบบเดียวกับที่คัตสึรางิ สอง เอ เนี่ยย้ายไป สอง บี ของริวเอ็น แต่ไอโนโคจิก็เลือกจะปฏิเสธไป เป้าหมายที่สอง เวลา สิบสามนาฬิกาคือ บี เจ็ด เดินไปถึง บี เจ็ด ได้หนึ่งแต้ม เป้าหมายที่สาม เวลา สิบห้านาฬิกาคือ ดี เจ็ด เดินไปถึง ดี เจ็ด ได้หนึ่งแต้ม เจอนานาเซะอีกครั้งนะครับ และเดินทางไปตั้งเต็นท์พักแรมที่ อี เจ็ด วันที่สอง เป้าหมายแรก เวลา เจ็ดนาฬิกา คือ อี แปด เริ่มต้นจาก ดี เจ็ด เดินไป อี แปด ไปถึงคนแรกได้ สิบ คะแนนนะครับ บวกอีกหนึ่งแต้ม เป้าหมายที่สอง เวลา เก้านาฬิกา คือ อี หก เดินไป อี หก ได้อันดับสอง ห้าบวกหนึ่งแต้ม เป้าหมายที่สาม เวลา สิบสามนาฬิกา คือ เอฟ เจ็ด เดินไปถึง เอฟ เจ็ด ได้อันดับสอง ห้าบวกหนึ่งแต้ม เจอนานาเซอีกครั้ง และได้รู้ว่านานาเซเนี่ยได้แผนการเดินทางเหมือนกัน นานาเซขอติดตามไปด้วยนะครับ และจะยอมให้ไอโนโคจินำหน้าเพื่อเข้าถึงพื้นที่ก่อน ไอโนโคจิตัดสินใจให้นานาเซเดินทางไปด้วยกัน เพราะอยากรู้เป้าหมายของเธอ เพราะพวกเขาเนี่ยตัดสินใจนะครับไปเข้าร่วมการตอบคำถามที่ เอฟ แปด และได้ไปเจอกับกลุ่มของซูโดอีกครั้ง ซูโดเห็นนานาเซก็ตกใจนะ เขาเตือนไอโนโคจิว่าจะไม่เป็นไรแน่เหรอ แต่ไอโนโคจิบอกว่าไม่เป็นไร จากนั้นก็เริ่มตอบคำถาม โดยคำถามครั้งนี้เป็นแนวโอตาคุเกี่ยวกับอนิเมะล้วนๆ ทำให้แม้แต่โคตรอัจฉริยะนะครับ อย่างไอโนโคจิก็ตอบไม่ได้สักข้อเดียว ด้านอีเคที่อยู่กลุ่มนะครับก็มีอาการเหม่อลอย สภาพจิตใจย่ำแย่ เป้าหมายที่สี่ เวลา สิบห้านาฬิกา คือ ไอ เจ็ด นั่นเอง ได้รับการยืนยันว่าเป้าหมายเป็นอันเดียวกับนานาเซ ตัดสินใจทิ้งเป้าหมายนะครับ และจะไปตั้งแคมป์คืนนี้ที่ เอช เก้า ซูโดคิดว่าควรจะค้างแรมด้วยกันนะ เพราะเป้าหมายของพวกซูโดคือ เอช เก้า อยู่แล้วไอโนโคจิตัดสินใจไปแข่งตอบคำถามภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ที่ จี แปด และ จี เก้า สุดท้ายจึงนัดกับพวกซูโดเอาไว้นะครับที่ชายหาดของ จี เก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เวลานัดที่ชายหาดนะครับซูโดชวนอิเคไปจับปลาแต่ถูกปฏิเสธไปซูโดนะพยายามเตือนเรียวทาโร่นะครับที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันว่าอย่าเชื่อใจนานาเซเดี๋ยวจะโดนกัดเอา จากนั้นนะครับก็พากันเดินทางไปตั้งเต็นท์ที่ เอช เก้า พอลากทุกคนมารวมกันเสร็จแล้วนะครับนานาเซก็เริ่มซักถามว่าอิเคเป็นอะไรใช้เวลาอยู่นานนะครับจนในที่สุดเนี่ยอิเคก็ยอมพูดออกมาว่าเขานั้นชอบชิโนฮาระแต่เนื่องจากชิโนฮาระเลือกไปจับกลุ่มกับโคมิยะทำให้เขาเนี่ย hurt มากนั่นเองนานาเซบอกว่าตอนนี้ควรคิดเรื่องสอบให้ผ่านก่อนไม่งั้นก็จะไม่มีโอกาสได้พบอีกระหว่างที่คุยกันนานาเซดูเศร้าๆและคิดว่าการไม่ได้เจอกับคนรักน่ะมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดจริงๆไอโนโคจิคิดว่าการที่นานาเซร้องไห้ออกมานั้นไม่น่าใช่การเสแสร้งแน่นอน วันที่สามเป้าหมายแรกเวลา เจ็ดนาฬิกาคือ เอช เจ็ด ตัดสินใจไม่ไปยังเป้าหมายเพราะมันไกลเกินไปไม่คุ้มค่าเสียเวลาและไปยังมุมบนนะครับของ เจ เก้า แทนเป้าหมายที่สองเวลา เก้านาฬิกาคือ เจ ห้า เพราะน่าจะพอเป็นไปได้นะครับจึงรีบเดินไปก่อนโดยระหว่างทางนะฮะเจอผู้คนกำลังเตรียมอีเวนต์สอบเดินไปถึง เจ ห้า ได้เป็นคนแรกได้ สิบบวกหนึ่งแต้มจากนั้นก็ย้อนไปเข้าร่วมอีเวนต์เก็บธงแต่พอไปถึง เจ หก ก็พบว่าพวกปีสามมารอกันเกือบเต็มแล้วโดยมีคิริยามะรวมอยู่ด้วยสุดท้ายนะครับฝ่ายชายเต็มแปดทีมแล้วแต่ทีมฝ่ายหญิงขาดหนึ่งคนจึงมีนานาเซนะครับที่ได้เข้าร่วมนานาเซเลือกใส่ชุดบิกินี่นะตามที่เคยเห็นในทีวีแต่พวกสาวๆคนอื่นนะครับที่เข้าแข่งขันในการแข่งขันนี้นะครับได้ใส่ชุดว่ายน้ำนักเรียนนะครับนานาเซสามารถเอาชนะรุ่นพี่ปีสามทุกคนได้และคว้าอันดับที่หนึ่งมาในการแข่งขันพร้อมกับน้ำหนึ่งขวดนั่นเองไอโนโคจินะครับวิเคราะห์นานาเซนะครับและตรวจสอบความสามารถทางร่างกายของเธอทั่วทุกรูขุมขนเลยนะครับนานาเซรู้สึกเขินมากที่โดนไอโนโคจิจ้องและหันหน้าหนีไอโนโคจิจึงขอโทษไปคิริยามะนะครับเตือนไอโนโคจิว่าอย่าเข้ามาขวางทางเขาและเดินจากไป ไอโนโคจิให้นานาเสะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและระหว่างนั้นก็เดินไปหานางุโมะที่กำลังเล่นน้ำกับสาวๆนะครับนางุโมะนะครับบอกว่าถ้ามีเด็กปีหนึ่งปีสองติดอันดับแล้วก็จะจัดการตบให้เรียบเลยนะครับรุ่นพี่ฮาซาฮินะนะครับเข้ามากระซิบเตือนไอโนโคจิว่าให้รีบไปรวมกลุ่มใหญ่ๆเร็วไม่งั้นจะลำบากแน่นอนเป้าหมายที่สามเวลา สิบสามนาฬิกาคือ เอช ห้า ระหว่างนั้นนานาเสะถามว่าทำไมไอโนโคจิเลือกเข้าร่วมการสอบแค่คนเดียวไอโนโคจิครับตอบกลับไปว่าเขามีเพื่อนน้อยจึงหากลุ่มไม่ได้ไอโนโคจิถามนานาเสะว่าสมัยอยู่มอต้นเนี่ยเธอเป็นยังไงนานาเสะตอบกลับมาว่าสมัยนั้นเนี่ยเธอคิดว่าตัวเองน่าจะมีรอยยิ้มมากกว่านี้เมื่อเดินทางไปถึง เอช ห้า ตอนเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็ได้เพียงหนึ่งแต้ม นานาเสะนะครับเริ่มหมดแรงไอโนโคจิจึงให้นานาเสะรอที่นี่และไปตอบคำถามคนเดียวเมื่อไปถึงก็เห็นพวกฮาชิโมโตะนะครับกำลังวิ่งแข่งกันมายังสถานที่กับพวกเด็กปีหนึ่งฮาชิโมโตะเข้ามาทันนะครับและได้ลงทะเบียนเข้าร่วมตอบคำถามเป็นอันดับสุดท้ายคามูโระที่ตามมาทันนะจึงลงแข่งขันทีมเดียวกับฮาชิโมโตะ นิโนมิยะนะครับในกลุ่มของฮาชิโมโตะตามไม่ทันและไม่ได้เข้าร่วมส่วนเด็กปีหนึ่งไม่ได้เข้าร่วมการสอบเลยไอโนโคจิได้ที่หนึ่งตอบคำถามประวัติศาสตร์ได้คะแนนเต็มไปนะครับห้าคะแนนอันดับที่สองเป็นพวกปีสามส่วนทีมฮาชิโมโตะได้อันดับที่สามจากนั้นไอโนโคจินะครับก็ไปเข้าร่วมการตอบคำถามเคมีและได้ที่หนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับมาเพิ่มอีกห้าแต้มเหมือนเดิมโดยหากนำมารวมกันทั้งหมดตอนนี้ไอโนโคจิจะมีแต้มในการสอบทั้งหมดนะครับสี่สิบแปดแต้มเป้าหมายที่สี่เวลา สิบห้านาฬิกาคือ ไอ สี่ นานาเสะรู้สึกกังวลเพราะน้ำดื่มใกล้จะหมดแล้วถามไอโนโคจิว่ามีแผนบ้างไหมไอโนโคจิก็บอกว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็คงต้องต้มน้ำจากแม่น้ำดื่มแต่ว่าก็เสี่ยงอยู่ดีแต่ไอโนโคจิก็บอกว่าเขามีแผนเพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะครับระหว่างนั้นไอโนโคจิไม่ได้ไป ไอ สี่ จะมุ่งหน้าไปยังบริเวณกึ่งกลางของ เอช สี่ แทนนะครับนานาเสะสงสัยว่าเขาคิดจะทำอะไรกันแน่แต่เมื่อไปถึงก็เข้าใจนั่นก็เพราะเมื่อทั้งคู่ไปถึงนะครับก็ได้พบกับอาจารย์ซาคายากามิอาจารย์ห้องริวเอ็นนั่นเองและได้รางวัลนะครับขวดน้ำดื่มนะครับสองลิตรกับอีกสามแต้มส่วนนานาเสะนั้นได้เป็นอันดับที่สองได้รับน้ำดื่ม หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับกับอีกสองแต้มนานาเสะนะครับก็อึ้งไปเลยนะครับการได้มาเจอ quest แบบนี้มันเป็นเพราะโชคดีจริงเหรอนานาเสะถามว่าถ้าไอโนโคจิตั้งใจก็น่าจะทำคะแนนนะครับได้มากกว่านี้แน่นอนทำไมถึงไม่ทำไอโนโคจิตอบว่าการทำคะแนนแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับทำให้ลำบากภายหลังเพราะเหนื่อยล้าเนื่องจากการสอบนะครับกินระยะเวลานานถึงสิบสี่วันจึงจำเป็นต้องรอบคอบให้มากจากนั้นก็เดินไปถึง ไอ สี่ ได้หนึ่งแต้มรวมตอนนี้ห้าสิบสองคะแนน อีเคที่บริเวณแม่น้ำเข้าพอดีและถูกชวนไปตั้งเต็นท์และกินปลาย่างด้วยกันโดยระหว่างที่อีเคกำลังย่างปลาที่ตกมาให้กับเพื่อนๆนั้นเคที่ได้กลิ่นปลาย่างก็ตามมาขอส่วนบุญด้วยนะครับโดยเคได้จับกลุ่มกับนักเรียนห้อง A อยากกินด้วยนะครับแต่อีเคไม่ยอมแต่สุดท้ายนะครับซูโดก็ช่วยพูดให้นั่นก็เพราะว่ากลุ่มเคอาจจะมีข้อมูลของชิโนฮาระก็เป็นไปได้เมื่อพบกับเคไอโนโคจิก็ส่งสายตาเสน่หาทันทีนะครับนัดไปคุยกันกลางป่านั่นเองสองต่อสองไอโนโคจิถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องที่สั่งเอาไว้ก่อนจะเริ่มสอบโดยไอโนโคจินั้นคิดว่าเด็กจากไวรูมเนี่ยอาจจะติดต่อกับเคก็เป็นได้ แต่เคก็บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเริ่มนะครับเค้นคอถามเรื่องที่นานาเซเนี่ยติดสอยห้อยตามไอโนโคจิมาไอโนโคจิบอกว่าไม่มีอะไรแต่เคก็ไม่ยอมเชื่อง่ายๆนะครับแต่ไอโนโคจิก็เข้าใจดีอยู่แล้วก็เพราะเป็นแบบนั้นนะครับแทนที่จะใช้คำพูดให้มันยุ่งยากไอโนโคจิจึงใช้การกระทำแทนไอโนโคจินะครับฉวยโอกาสที่เคกำลังหึงหนักนะครับเข้าไปประชิดริมฝีปากกับเธอประมาณ สามจุดแปด วินาทีเคที่อยู่ดีๆก็ถูกจูบนะครับก็ตกใจหน้าแดงทำอะไรไม่ถูกไอโนโคจิถามว่าจะยอมเชื่อใจและรออยู่นิ่งๆได้หรือยังเคก็เลยนะครับหายงอนขึ้นมา วันที่สี่ช่วงเช้ามืดนะครับของการสอบวันที่สี่เวลาก่อนจะตีห้าไอโนโคจิตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเตือนภัยโดยเสียงนั้นจะเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นเมื่อมีนักเรียนตกอยู่ในอันตรายและเนื่องจากเสียงดังต่อเนื่องไม่หยุดก็แสดงว่านักเรียนที่เกิดเหตุนั้นไม่สามารถทำการปิดเสียงได้ด้วยตนเองนานาเสะบอกว่าให้ไปช่วยแต่ไอโนโคจิบอกว่ามันอันตรายและก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปช่วยแต่นานาเสะก็บอกว่าการไปช่วยคนไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลหรอกไอโนโคจิเลยตัดสินใจไปช่วยแต่การจะไปกันตามลำพังอันตรายเกินไปเลยไปปลุกพวกซูโดขึ้นไปด้วยกันอีกแรงไปถึงที่เกิดเสียงก็พบนักเรียนปีสองห้อง B นะครับห้องของริวเอ็นนอนแน่นิ่งไม่ได้สตินะครับอยู่สองคนโดยทั้งสองคนนั้นก็คือโคมิยะและคิชิโนตะนะครับซึ่งพวกเขาอยู่กลุ่มเดียวกับชิโนฮาระที่อิเคกำลังเป็นห่วงนั่นเองโดยหลังจากที่โคมิยะฟื้นขึ้นมานะครับก็ได้ทราบว่าทั้งสองคนตกมาจากเนินเขาใกล้ๆอิเคเป็นห่วงชิโนฮาระที่ตะโกนเรียกเท่าไหร่ไปก็ไม่ตอบกลับมานะครับจึงไปตามหานั่นเองไอโนโคจินะฮะตามไปแล้วก็พบว่าชิโนฮาระกำลังแอบอยู่ในกอหญ้าเพราะความกลัวนั่นเองชิโนฮาระบอกว่าเห็นทั้งสองคนนั้นถูกใครบางคนนะเข้ามาโจมตีจากด้านหลังและผลักตกลงไปแล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเมื่อวานนี้นะครับพวกชิโนฮาระได้พบกับเด็กปีหนึ่งทั้งหมดสี่คนซึ่งตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆนี่เอง มาที่นานาเสะนะครับซึ่งรู้ว่ามีใครบางคนเนี่ยกำลังจ้องมองที่เกิดเหตุนะครับเลยวิ่งไล่ตามไปนะครับแต่ถึงแม้นานาเสะจะออกแรงเต็มที่ก็ไม่สามารถไล่ตามได้ทันแต่ถึงแม้จะไล่ตามไม่ทันนานาเสะก็ยังเห็นทรงผมของเป้าหมายนะและจำได้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครหลังจากนั้นพวกเด็กปีหนึ่งอีกสี่คนก็ตามมาดูเสียงที่เกิดเหตุด้วยนะครับโดยในนั้นมีซึบากิด้วยเด็กห้อง หนึ่ง ซี นะครับท้ายเมื่อพวกอาจารย์มาถึงก็ประกาศว่านักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนไม่สามารถเข้าร่วมการสอบได้อีกต่อไปอีเคพยายามบอกว่ามีคนทำร้ายทั้งคู่แต่อาจารย์ตรวจสอบ จี พี เอส แล้วไม่มีคนอื่นที่เข้ามายังที่เกิดเหตุก่อนหน้านั้นเลยนอกจากพวกไอโนโคจิกับเด็กนักเรียนปีหนึ่งอีกสี่คนที่ตามมาดูเหตุการณ์ชิโนฮาระเหลือตัวคนเดียวจึงต้องพยายามเอาตัวรอดในการสอบนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะต้องโดนไล่ออกอีเคตัดสินใจจะช่วยชิโนฮาระนะฮะโดยมีพวกซูโดสนับสนุนแต่ก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ดีไอโนโคจิตัดสินใจวางแผนเพื่อหาทางรอดให้กับชิโนฮาระและรีบออกเดินทางไปยังเป้าหมายโดยเป้าหมายของวันที่สี่เวลาเจ็ดนาฬิกานั้นก็คือ จี สาม แต่ไอโนโคจิตัดสินใจกลับไปที่จุดเริ่มต้นเพื่อทำตามแผนการบางอย่างเป้าหมายต่อไปของวันที่สี่คือ เอช สี่ เอช หก ไอ เจ็ด ซึ่งไอโนโคจิได้ละทิ้งไปทั้งหมดวันนี้ไอโนโคจิได้ตรวจสอบดูอันดับนักเรียนแล้วและพบว่าพวกอากิโตะติดอันดับสิบนะครับที่ต่ำที่สุดนั่นเอง เล่มนี้นะครับผมขอแบ่งเป็นสอง part เหมือนเล่มที่แล้วเลยนะครับเพราะว่าเยอะเหมือนกันนะครับก็วันนี้นะครับต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ